ทุกคนวันนี้แม่ผึ้งจะมาบอกวิธีการล้างมะเขือไม่ให้ดำแบบง่ายที่สุดกันค่ะ มาแล้วค่ะ เมนูวันนี้นะคะแม่ผึ้งจะทำมะเขือยาวผัดใบโหระพา ใครที่มีปัญหาหั่นมะเขือยาวทีไรนะคะ ก็ออกมาดำไม่สวยไม่น่าทาน วันนี้เราก็มีวิธีทำให้มะเขือยาวไม่ดำขาวจั๊วะน่าทานมากๆ เพียงแค่คุณมีน้ำส้มสายชูค่ะ จากในครัวหยิบมาเลย นี่ก็จะใส่น้ำส้มสายชูนะ ลงไปในน้ำค่ะ ประมาณหนึ่งช้อน ใครชอบนำมะเขือยาวไปทำเป็นเมนูอะไรบ้างคะ บ้านนี้ชอบผัดมะเขือยาวแล้วหนึ่งค่ะ นำไปใส่แกงก็อร่อย ทำเป็นยำมะเขือยาวทานกับน้ำยำแซ่บๆ แล้วก็กุ้งแห้งป่นนี้ก็อร่อยมากๆ เมื่อเราหั่นเสร็จเรียบร้อยก็ให้รีบนำลงไปแช่น้ำเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะดำเร็วมากๆเลยค่ะ น้ำส้มสายชูเนี่ยมีกรดอ่อนๆช่วยในการล้างยางค่ะไม่ให้ดำ แล้วก็ยังล้างสิ่งสกปรกแล้วก็แมลงที่ติดมากับผักได้ด้วยนะคะ นี่ค่ะหั่นแล้วเอาลงไปแช่ทันทีไม่ดำนะทุกคน ผัดมะเขือยาวนะคะ แม่ผึ้งจะใช้มะเขือยาวสองลูกเลย อีกเมนูหนึ่งมะเขือชุบไข่ทอดนะคะ นำไปทานกับน้ำพริกอันนี้ก็อร่อยค่ะ นี่ทุกคนเวลาหั่นนะคะ อย่าลืมสังเกตดูนะ ถ้าเกิดว่าด้านในเนี่ยค่ะ มีจุดดำๆแบบนี้ แสดงว่าเขามีหนอนอยู่นะคะ เราก็ต้องเฉือนเอาตรงที่ดำๆทิ้งไป นี่ค่ะหนอนตัวเล็กๆเนี่ยจะกินอยู่ด้านในนะทุกคน อย่าลืมสังเกตนะคะ บางทีเห็นด้านนอกสวยๆนะคะ แต่ว่าด้านในเนี่ยจะมีหนอนมีแมลงกินอยู่ เนี่ยค่ะ สีดำๆจุดด้านในนะ เราก็ต้องดูแล้วก็ฝานทิ้งไปค่ะชิ้นนี้ หลายคนถามว่าต้องแช่นานเท่าไหร่คะ แนะนำว่าให้แช่ไว้จนกว่าจะนำไปทำอาหาร เพราะว่าถ้าเกิดว่าโดนอากาศนะคะ เขาก็อาจจะดำได้ นี่ค่ะ ขาวจั๊วะเลย นำไปทำอาหารน่าทานมากๆ ถ้าชอบสาระดีๆเมนูอร่อยนะคะ อย่าลืมกดติดตามครัวแม่ผึ้งนะ